เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
เก็บมะม่วง
มะม่วงอะไร
ไปทำน้ำปลาหวาน
เฮ้ยเก็บลูกใหญ่แล้วเหรอ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องคุณธรรมชาติครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานนี่ฮะเป็นมะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่แต่ว่าไม่ได้มาทำลูกนี้นะทำลูกเมื่อสักครู่นี้ที่น้องสาวเนี่ยเก็บไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามะม่วงน้ำปลาหวานฉบับคุณธรรมชาติครับ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ
ลูกใหญ่มากเดี๋ยวไปชั่งกิโลดีว่ามันเท่าไหร่ลองชั่งดิกิโลอะลูกเนี้ย โอ้ โห โอ้โหเกือบโลครึ่ง1 โล 4 ขีดครึ่ง ลูกอย่างใหญ่อะใหญ่กว่าหัวแมวอีกไหม ใหญ่กว่าหัวแมวอีก ครับแมว
และนี่นะครับคือมะม่วงที่ปอกมา1กิโลครึ่งดูสิฮะโหเยอะมากดูอย่างเยอะแล้วนี่คือน้ำปลาหวานนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันสักหน่อยหนึ่ง นี่นะครับเดี๋ยวจะชิมแล้วนะฮะ บอกเลยว่า มะม่วงลูกนี้มันแบบอมเปรี้ยวอมหวานนะครับไม่ได้แบบเปรี้ยวมากจนเกินไป อร่อยมาก เปรี้ยวกำลังพอดีเนาะ